สวัสดีค่ะ ครัวคุณพิวพาแอวพากินพาม่วนนะคะ วันนี้น้องพิวอยากกินอะไรเปรี้ยวๆค่ะ วันนี้เรามาทำยำมะม่วงปลากรอบกันนะคะ อันดับแรกใส่พริกก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ พริกค่ะ พริกพิวจะมีพริกแห้งนะคะ แล้วก็พริกดิบ กระเทียมแล้วก็พริกป่นด้วย ใส่ให้หมดเลย ต่อไปนะคะ น้ำมะขามเปียกน้ำปลาร้าค่ะ ขาดไม่ได้ น้ำตาลเชื่อมนะคะ น้ำตาลปี๊บพี่ว่าไปเชื่อมก่อนนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ ใครชอบส้มใส่ส้ม ใครชอบหวานใส่หวาน อันนี้เป็นหอมแดงค่ะ หอมแดงซอย ผงนัว ไม่ใส่ไม่ได้ อืม หอมน้ำปลาห้าเจ้า เราจะไม่เน้นอะไรเยอะแยะนะคะ เราเน้นมะม่วง เน้นข้าวโพด เน้นปลากรอบ เหมาะเจ้า น้ำปลานิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำตาลแหมน้อยนึงนะเจ้า เพราะว่ามะม่วงมันเปรี้ยวมาก เราก็ใส่น้ำมะขามไปอีก เพื่อความเข้มข้นอืม อีกอ่ะ ใส่มะม่วงลงไปเลยค่ะ แล้วก็ข้าวโพดนะคะ ใส่ไปเลย นี่แหละ นี่แหละ เข้มข้น เข้มข้น ดู มะนาวค่ะมะนาว ต่อไปถั่วค่ะ นี่ ปลากรอบของเรานะคะ อ่ะเดี๋ยวให้เด็กน้อยนิดนึง ไปจัดจานกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ครัวคุณพิวพาแอลพากินพาม่วนนะคะ วันนี้พิวพามากินอีกแล้วนะคะ คือวันนี้อยากกินอะไรเปรี้ยวๆค่ะ ก็เลยทำยำมะม่วงปลากรอบนะคะ ใส่ข้าวโพดด้วยนะคะ มาเลยค่ะ พิวกินกับปลากรอบนะคะ แล้วก็ ขนมจีน อันนี้จะเป็นผักคะน้าเม็กซิโกนะคะ หรือว่าต้นผงชูรสค่ะ ยอดอ่อนของมันนะคะ พิวเอามาลวก กินกับยำมะม่วงค่ะ โอเคค่ะ มากินกันเลยค่ะ นี่นะคะ ปลากรอบนะคะ อืมอืมอืม กรอบมากเอาราดลงไปเลย นี่ อืมอืม คะน้าเม็กซิโก กุ้ยแล้วเจ้า กุ้ยมะม่วง ประโยชน์เยอะมากเลยนะคะ ต้นผงชูรส ลดเบาหวาน ลดน้ำตาลในเลือด ต้านอนุมูลอิสระหมดประโยชน์เยอะมาก แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ อืม ขนมเส้นกินกับส้มตำ อร่อยทุกมื้อเลย จิ้มน้ำ เอาไปผัด ก็ได้นะคะเนี่ย ต้นคะน้าเม็กซิโก ต้นผงชูรส เอาไปผัดเหมือนทำกินเหมือนผักคะน้าได้เลยค่ะ อร่อยมาก อร่อยกว่าผักคะน้าอีก จุบมือ เดี๋ยววันหลังทำตำมะม่วงแบบ เหนือๆเนาะที่ใส่ปลาแห้งอะ ตำมะม่วง ใส่ปลาแห้งใส่น้ำอ้อยนะเจ้าสูตรเหนือจะมีอยู่ เดี๋ยววันหลังค่อยทำ วันนี้อยากกินยำจะปลากรอบ ปลูกง่ายมากเลยนะคะ ต้นอันเนี้ยคะน้าเม็กซิโกเนี่ย แค่เอาต้นมันปัก ลงดินมันก็ติดเลย อร่อย ยำสูตรครัวคุณพิวนี่ปลาร้าจัดเต็มค่ะปลาร้าตลอด ขาดปลาห้ามาได้ ยำก่อนใส่ปลาห้า มันจึงหอมเหมาะเจ้า เผ็ด นี่มะม่วง คือมะม่วงมันก็เปรี้ยวเปรี้ยวนะคะพิวก็ใส่น้ำมะขามอีกใส่ มะนาวอีก แซ่บ เปรี้ยวสะใจ วันนี้ขาดแคบหมูนะคะแต่เรากินปลากรอบแทน อันนี้เป็นยำยำมะม่วงปลากรอบแต่ถ้าเราเอาตำแบบ แบบสูตรเหนือที่แบบใส่น้ำอ้อยใส่ปลาแห้งนั้นต้องกินกับข้าวเหนียว อร่อย กินกับข้าวเหนียว กินกับผัก ผักอะไรนะบ้านพิวเรียกผักแคอะ ใบชะพูเออ ผักละ ชะอมนะคะ กินอะไรเปรี้ยวๆแล้วมันแบบ มันตื่นอะตาเจ้งอะ อืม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  ยำมะม่วง ปลากรอบนะคะใส่ข้าวโพดด้วยใส่ปลากรอบ แล้วก็กินกับผักสลัด ขนมจีนแล้วก็ คะน้าเม็กซิโกนะคะเอามาลวกเอายอดอ่อนมาลวกค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ครัวคุณพิวพาแอลพากินพาม่วนด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย